สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน The Day News Update กับผมนนทกฤษกลมกล่อมนะครับวันนี้ติดตามมาตรการต่างๆที่เป็นผลมาจากเรื่องของผลกระทบของโควิด -19 นะครับที่วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีแบบเต็มคณะแล้วก็มีมติออกมามีมาตรการต่างๆออกมาหลากหลายมาตรการที่จะช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนภาคธุรกิจแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจในภาพรวมด้วยเดี๋ยวมาไล่เรียงกันว่าวันนี้ครม.มีมติมีการไฟเขียวอนุมัติมาตรการอะไรกันบ้างแต่ว่าก่อนอื่นไปเริ่มต้นที่การรายงานของศบคศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 นะครับวันนี้ถือเป็นข่าวดีเพราะว่าจากการรายงานของศบคตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมลดลงต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับวันนี้มีผู้ป่วยเพิ่ม 38 รายมีการรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เพิ่ม 1 รายครับ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 เปิดเผยว่าวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม 38 รายนะครับ รวมผู้ป่วยสะสมแล้วตอนนี้ 2,258 รายใน 66 จังหวัดหายป่วยแล้วกลับบ้านแล้ว 824 รายวันนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่ม 1 รายครับรวมผู้เสียชีวิตสะสม 27 รายโดยกรุงเทพมหานครยังมีผู้ป่วยสะสมมากที่สุดนะครับ 1,201 รายและมี 11 จังหวัดที่ตอนนี้ยังไม่พบผู้ป่วย โดยผู้เสียชีวิตรายล่าสุดนี้เป็นชายไทยอายุ 54 ปีรายนี้ไม่มีโรคประจำตัวนะครับมีประวัติคือไปงานเลี้ยงสังสรรค์ในหลายพื้นที่แล้วก็มีประวัติไปสถานบันเทิงย่านทองหล่อด้วย นายแพทย์ทวีสินกล่าวว่ากลุ่มเสี่ยงในตอนนี้ไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มของผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับแต่ว่าณวันนี้กลายเป็นว่าทุกคนสามารถที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงได้ดังนั้นจะต้องดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันให้ดีสำหรับผู้ป่วยกลุ่มใหม่ทั้ง 38 คนที่มีการรายงานในวันนี้แบ่งออกเป็นกลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้าเนี่ย17 รายกลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ 3 รายอยู่ในชุมชนอยู่ในสถานที่แออัด 3 รายมีความเสี่ยงใกล้ชิดกับชาวต่างชาติ 7 รายเป็นบุคลากรทางการแพทย์ 3 รายแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีก 5 รายนะครับ ส่วนสาเหตุที่ตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่มีการยืนยันตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ 2 วันที่ผ่านมาที่ตัวเลขถือว่าลดลงต่อเนื่องจนกระทั่งวันนี้มี 38 รายเนี่ย ต้องยอมรับว่าในสังคมก็มีการตั้งคำถามนะครับว่าเป็นเพราะว่าประสิทธิภาพในการตรวจลดลงหรือไม่คำถามนี้นะครับนายแพทย์ทวีสินท่านก็อธิบายบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยหลักๆอยู่ 3 ปัจจัย 1 ก็คือการประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วก็มาตรการเคอร์ฟิวห้ามออกนอกเคหสถานก็เลยส่งผลทำให้ผู้คนประชาชน พบปะกันน้อยลง 2. การควบคุมในประเทศครับที่ประชาชนให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี แล้วก็ 3. การรับมือกับกลุ่มเสี่ยงต่างๆที่มีการจัดสถานที่รองรับอย่างชัดเจนอย่างเช่น158 รายจากต่างประเทศที่เข้ามาที่ประเทศไทยแล้วก็เดินทางไปยังที่พักที่จัดไว้ให้ซึ่งถ้าหากว่ามีอาการป่วยเนี่ยจะสามารถรักษาได้อย่างทันท่วงทีแล้วคุณหมอก็ยืนยันว่าประสิทธิภาพในการตรวจตัวอย่างเชื้อไม่ได้ลดลงตามที่หลายคนกังวลนะครับยังคงมีประสิทธิภาพเช่นเดิมแล้วทำให้พบผู้ติดเชื้อลดลงจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องเลยทุกวันนี้ยังทำได้ดีเหมือนเดิมแต่เป็นเพราะว่า3ปัจจัยข้างต้นที่รายงานไปส่งผลทำให้ตัวเลขของผู้ป่วยนั้นลดน้อยลง โดยขณะนี้เนี่ยตามแลบทั่วประเทศนะครับได้ทำการตรวจตัวอย่างไปแล้วรวมทั้งสิ้น 71,860 รายโดยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยสามารถที่จะทำได้ประมาณ 10,000 รายต่อวันต่างจังหวัดเนี่ยรวมกันแล้วทุกที่นะครับได้ประมาณ 10,000 รายเช่นกันโดยในแต่ละครั้งจะต้องมีการใช้น้ำยาตรวจมีเจ้าหน้าที่ตรวจมีชุดป้องกัน PPE ซึ่งขณะนี้ยังติดข้อจำกัดอยู่หลายอย่างโดยจะต้องวางแนวทางในการแก้ไขปัญหาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงการเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจทั้งในส่วนของรัฐแล้วก็เอกชนด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามปัจจัยที่น่าเป็นห่วงคุณหมอให้ข้อมูลอย่างนี้ครับว่า ปัจจัยที่น่าเป็นห่วงคือผู้ที่ฝ่าฝืนมาตรการเคอร์ฟิวอย่างเมื่อคืนนี้เนี่ยปรากฏว่าพบว่ามีคนออกจากบ้านออกจากเคหสถานในมาตรการเคอร์ฟิว 4 ทุ่มถึงตี 4เนี่ย 1,217 รายไปมั่วสุมกันไปชุมนุมกัน 76 รายก็ว่ากล่าวตักเตือนกันไป 246 รายนะครับส่วนที่ออกมารวมตัวกันแล้วสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นก็ต้องดำเนินคดีที่ดำเนินคดีไปเนี่ย 1,047 รายแล้วก็ต้องยอมรับว่าตัวเลขใน 4 วันคุณหมอบอกว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจึงต้องมีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นสำหรับมาตรการเคอร์ฟิว 4 ทุ่มถึงตี 4 นะครับ ส่วนอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงก็คือพบข้อมูลว่า 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไทยที่เดินทางมาจากต่างประเทศซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะจากอินโดนีเซียรวมไปถึงประเทศโซนยุโรปแต่ว่าอย่างไรก็ตามขณะนี้ยังมีคนไทยที่ตกค้างอยู่ในต่างประเทศแต่ว่ามีการแจ้งชื่อกับทางสถานทูตในแต่ละประเทศเอาไว้แล้วอย่างเช่นในญี่ปุ่นเนี่ยมี 15 คนเกาหลีใต้มี 60 คนเนเธอร์แลนด์มี 1 คนสหราชอาณาจักร 1 คนแล้วก็ที่กาตาร์ 14 คนซึ่งก็จะทยอยรับคนไทยเข้าประเทศในจำนวนที่จะสามารถดำเนินการแล้วก็ควบคุมได้นะครับแล้วถ้าหากว่ากลับมาจากประเทศที่เป็นประเทศกลุ่มเสี่ยงเนี่ยถ้ากลับมาถึงบ้านเราก็ต้องเข้าสู่มาตรการกระบวนการกักกันโรคของรัฐก็ต้องดูแลกันต่อไปตามมาตรการ 14 วัน มาต่อกันที่มาตรการของครม.ที่วันนี้มีการอนุมัติออกมาในหลากหลายมาตรการโดยเฉพาะมาตรการที่จะดูแลผลกระทบด้านเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นมาจากสถานการณ์ของโควิด -19 ครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับวันนี้ท่านเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ตึกสันติไมตรีก็เป็นการประชุมกันแบบเต็มคณะนะครับวันนี้โดยมีการจำกัดผู้เข้าร่วมการประชุมและก็ผู้ที่ติดตามด้วยไม่ให้เกิดความแออัดเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนั่นเองซึ่งหลังจากที่มีการประชุมกันเรียบร้อยเนี่ยนะครับท่านนายกก็แถลงผลการประชุมว่าวันนี้ภาพรวมในการประชุมก็มีการนำเอามาตรการต่างๆที่คุยกันไว้วางแผนกันไว้ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมาหารือเพิ่มเติมแล้วก็สั่งการให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปคิดหามาตรการต่างๆที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนออกมาซึ่งมีความจำเป็นครับในการใช้งบประมาณต่างๆเข้าไปเกี่ยวข้องกับหลากหลายมาตรการโดยวันนี้นะครับมีการพิจารณาร่างพรบปรับโอนงบประมาณปี 63 เอามาใช้เป็นงบกลางเพื่อแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งได้มีการใช้งบประมาณของปี 63 ไปแล้วพอสมควรแล้วนะครับโดยจะนำเงินมาเติมในส่วนของงบกลางอยู่ที่ 80,000 ถึง 100,000 ล้านบาทเพราะว่าในขณะนี้งบกลางเหลือเพียงแค่ 3,000 ล้านบาทแล้วก็จะต้องนำเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภาตามขั้นตอนเพื่อที่จะพิจารณาเห็นชอบโดยคาดว่าในส่วนของการโอนงบตรงนี้จะบังคับใช้ได้เนี่ยต้นเดือนมิถุนายน นอกจากนี้นะครับยังมีการออกพรก.โดยวันนี้มีการออกพรก.ที่เป็นอำนาจของธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นมาตรการที่ใช้ในการบริหารเชิงการเงินการคลังไม่ใช่การกู้เงินนะครับซึ่งในส่วนนี้อยู่ภายใต้วงเงิน 900,000 ล้านบาทก็จะแบ่งออกเป็นก้อนแรก 500,000 ล้านบาทก็จะเป็นพรก.ให้อำนาจธนาคารแห่งประเทศไทยออกซอฟท์โลนเพื่อดูแลภาคธุรกิจโดยเฉพาะ SME นะครับ 500,000 ล้านบาทส่วนอีกก้อน 400,000 ล้านบาทก็เป็นพรก.ดูแลเสถียรภาพภาคการเงิน 400,000 ล้านบาท นอกจากนี้นะครับในที่ประชุมยังมีการเห็นชอบในการออกพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทซึ่ง1ล้านล้านบาทนี้แบ่งออกเป็น2ก้อนนะครับก้อนแรก6แสนล้านบาทก้อนที่2 4แสนล้านบาท6แสนล้านบาทก้อนแรกใช้ในแผนงานด้านสาธารณสุขและแผนงานเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างการเยียวยาประชาชนนะครับก็ใช้ระยะเวลา 6 เดือนเยียวยาพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ดูแลด้านสาธารณสุขทั้งหมดนี้6แสนล้านบาทส่วนอีกก้อนฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมก็จะเป็นวงเงิน4แสนล้านบาท แล้วก็ในก้อน6แสนล้านบาทอย่างที่บอกว่ามีการเยียวยาประชาชน6เดือน นั่นหมายความว่ามีมาตรการเพิ่มเติมออกมาเป็นขยายระยะเวลาให้กับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com 5,000 บาท 3 เดือนตอนนี้ขยายเวลาเป็น 6 เดือนแล้วนะครับ พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียืนยันเจตนารมณ์อันแน่วแน่ในการดูแลสุขภาพของพี่น้องคนไทยดังนั้นต้องขอความร่วมมือนะครับสิ่งใดที่ยังเป็นปัญหา ก็ขอให้เข้าใจแล้วก็เห็นใจรัฐบาลเพราะว่าการทำงานด้วยคนจำนวนมากและในส่วนของประชาชนเองก็มีมากเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการเดินทางกลับเข้าประเทศหรือว่าสถานที่กักกันทั้งของรัฐทั้งในส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายมาตรการที่ออกมาก็จะต้องบูรณาการร่วมกันประสานงานกันหน้างานให้ดีทุกสถานที่ทั้งสนามบินซึ่งจะมีศูนย์ EOC ที่กำกับดูแลโดยกระทรวงสาธารณสุขมีหน่วยงานด้านความมั่นคงมีขนส่งมีคมนาคมท่านนายกบอกว่าการจะตัดสินใจทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยนะครับก็ต้องอยู่ภายใต้นโยบายของรัฐบาล ส่วนการเดินทางเข้าประเทศตอนนี้ก็มีการสั่งการให้ทยอยเดินทางเข้ามาเพื่อให้ง่ายต่อการส่งต่อเข้าพื้นที่ดังนั้นขอให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ขอประกาศให้การแก้ไขปัญหาโควิด -19 เป็นวาระแห่งชาติท่านนายกบอกว่าตนเองในฐานะผู้นำยินดีที่จะรับฟังข้อเสนอจากทุกภาคส่วนแล้วก็ขอให้เห็นใจรัฐบาลถ้าสามารถช่วยเหลือรัฐบาลได้ก็ขอให้ช่วยซึ่งในส่วนของรัฐบาลเองถ้าผู้ประกอบการพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ว่าจะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยนะครับรัฐบาลก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ ขยับไปที่อีกหนึ่งมาตรการที่วันนี้ครม.เองก็มีมติรับทราบก็คือกระทรวงศึกษาธิการนะครับสำหรับการเสนอปรับการเปิดภาคเรียนที่ 1 ของปีการศึกษา 2563 โดยให้สถานศึกษาเลื่อนการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 จากเดิม 16 พฤษภาคม 63 ไปเป็น 1 กรกฎาคม 63 โดยทางกระทรวงจะมีการปรับวิธีการเรียนการสอนปรับหลักสูตรให้สอดคล้องตามหลักสูตรเดิมที่มีการกำหนดเอาไว้แต่ว่าจะมีการพิจารณากันไปตามระดับชั้นโดยตลอดของปีการศึกษา 2563 แล้วก็ศึกษาธิการเองจะประสานงานอย่างใกล้ชิดกับทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ต่อไปนะครับ วันนี้มีมาตรการต่างๆออกมาเยอะแล้วก็เป็นมาตรการในด้านเศรษฐกิจดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็รวมไปถึงผู้ประกอบการด้วยนะครับต้องยอมรับว่าสถานการณ์แบบนี้ผู้ประกอบการหลายคนได้รับผลกระทบแต่ก็อีกด้านหนึ่งหลายธุรกิจก็ต้องมีการเร่งผลิตสินค้าอย่างเต็มกำลังเช่นเดียวกันเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันยุคสถานการณ์โควิด -19 รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
มักจะมีคำพูดเสมอว่าภายใต้วิกฤตย่อมมีโอกาสให้คนที่มองเห็นและมีข้อมูลเข้าถึงได้จุดเปลี่ยน ในขณะที่หลายธุรกิจกำลังได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นั้น ก็ยังมีอีกหลายธุรกิจที่กำลังได้รับความนิยมสูง ตอบโจทย์ประชาชนในช่วงที่ไวรัสโควิด -19 ระบาด ที่เห็นเด่นชัดที่สุดคงหนีไม่พ้นกลุ่มเวชภัณฑ์และยา ซึ่งในปีนี้คาดว่ามูลค่าของอุตสาหกรรมยาจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ตามมาติดๆคือกลุ่มอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับอนามัยและความสะอาด สินค้าประเภทหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์สบู่ฆ่าเชื้อโรค รวมถึงน้ำยาล้างฆ่าเชื้อโรคหลากหลายประเภท ซึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์โรงงานผลิตหน้ากากอนามัยในไทยบางแห่งไม่ปิดทำการ และยังมีการเพิ่มค่าแรงในช่วงวันหยุดให้พนักงานอีกด้วยขณะที่บริษัทประกันต่างออกผลิตภัณฑ์ใหม่ประกันโควิด -19 เอาใจลูกค้าทำให้บางบริษัทมีลูกค้าซื้อมากกว่า 100 รายต่อชั่วโมงเลยทีเดียว จนทำยอดขายทะลุเป้าหลายแสนกรมธรรม์อีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับอานิสงส์จากการเก็บตัวอยู่ที่บ้านของคนส่วนใหญ่คือธุรกิจฟู้ดเดลิเวอรี่ซึ่งมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องสูงกว่าธุรกิจร้านอาหารไปแล้วเมื่อธุรกิจส่งอาหารมีคนใช้บริการมากขนาดนี้ แน่นอนว่าบรรจุภัณฑ์อาหารที่มีคำสั่งซื้อมากขึ้นตามไปด้วย โดยปัจจุบันต้องเพิ่มกำลังการผลิตมากขึ้นเป็นเท่าตัว ส่วนธุรกิจที่เรียกได้ว่าจำใจปิดกิจการไปแล้วหลายแห่งคือธุรกิจโรงแรม เพราะดีมานนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศหดตัวรุนแรงในช่วงโควิด -19 ระบาด รายได้ของโรงแรมเป็นศูนย์ทำให้ผู้ประกอบการหลายแห่งต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด โดยการยื่นความประสงค์แปลงร่างโรงแรมเป็นโรงพยาบาลชั่วคราว ไว้รองรับการพักฟื้นของผู้ป่วยติดเชื้อที่ไม่มีอาการรุนแรง บางโรงแรมทยอยการจัดแพ็กเกจ 14 days Stay Safe รองรับกลุ่มคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ หรือคนที่ต้องการสถานที่สำหรับกักตัวเองรอดูอาการ เปิดบริการให้เช่ากักตัว 14 วันในราคาเริ่มต้นที่ 30,000 ถึง 50,000 บาท โดยผู้ที่ต้องการกักตัวที่มีกำลังทรัพย์ และต้องการความสะดวกสบาย ก็สามารถเลือกใช้บริการได้ ซึ่งถือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ
ต้องยอมรับว่าผลกระทบเกิดขึ้นในหลากหลายภาคส่วน แล้วก็เหล่าบรรดาผู้ประกอบการภาคธุรกิจหลังจากนี้ติดตามนะครับว่ามาตรการที่วันนี้ทางครม.เคาะออกมาแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้คงจะได้ขยายความแล้วก็ลงในรายละเอียดว่าธุรกิจประเภทไหนเยียวยาอะไรอย่างไร ติดตามหลังจากนี้ต่อไป นี่คือทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ